คนดูจะลืมเราไหมวะ สวัสดีค่ะมาทุกคนก็โหช่องของแสงฟ้า Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็เราไม่ได้ลงคลิปนานมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนน่าจะลืมเราไปแล้วนะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ จะเป็นพัสดุ เครื่องเขียนนะคะ ไม่จะเป็นพวกเทปใช่ไหมที่เราสั่งมาแล้วก็พวกกระดาษโน้ตอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน ไอ โอ โอเคแล้วก็จะมาตั้งกล้องตรงนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการแกะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย คือแบบ ไม่ค่อยกล้าแกะเท่าไหร่ กลัวมันจะบาดมือ คุ้นๆกันหรือเปล่าบาดมือ เอ้ยแต่เราเราไม่ได้แกล้งเขานะ เอีย เฮีย คือเราอารมณ์ดีเป็นพิเศษไม่ไม่รู้ ไม่รู้เพราะทำไมนะ แต่ว่า รู้สึกเหมือนว่าเราได้อยู่บ้านนะคะทุกคนมันก็แบบมีความสุขมากๆเลย มีใครอยู่บ้านแล้วนั่งเล่นเกมมั้ง เรานี่แหละคนนึง อันนี้จะเป็นเซตกระดาษโน้ตเลยนะคะ คือน่ารักมากนะคะ แล้วคือไม่แพงด้วยเนาะ เซตละห้าบาทเองนะคะ ฟึบนี่นะคะจะเป็นเทปนี่จะมีหลายลายเลยนะคะนี่อันนี้เราก็ได้มาในราคาม้วนละสิบสองบาทใช่สิบสองบาทเท่านั้นนะคะนี่สำหรับวันนี้นะคะเอ้ยเดี๋ยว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 หันกล้องก่อนนะคะโอเคโอเค โอเคนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะใครไม่ชอบกด dislike นะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเราจะต้องไปเรียนต่อแล้วนะคะทุกคน